กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยหรือว่าทางฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศกะกราบสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา บรรยากาศงามพี่น้องจ้า ท่งไฮ่ท่งนา เขียวงามสะพรั่ง เต็มท่งเลยพี่น้อง ข้าว มื้อนี้เฮาสิไปลงห้วยพี่น้อง เฮาสิไปลงห้วย บ่าวคงไปก่อน แล้วก็อีแม่สอนพี่น้อง สิไปนาอีแม่สอน เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง เพิ่นว่าน้ำห้วยมากเลย บ่าวคงไปโต่งนะพี่น้อง ไปโต่งปลา อยู่นาอีแม่สอน เฮาก็สิไปเบิ่งไปชม พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตแบบว่าหากินทางบ้านเฮาเนาะ ไปว่าสิได้บ่ปลาเพิ่น เพราะว่าช่วงนี้เดือน 9 เดือน 10 เนาะพี่น้อง ก็ปลาลง ปลาลงห้วยลงฮ่อง เพราะว่าข้าวในนาก็เริ่มมานแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มใส่แหวน เดือน 11 ก็ได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวใหม่นำกัน ลุ้นกันพี่น้อง ไปพบไปพ้อกันอยู่นาอีแม่สอนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้บ่ เพิ่นสิพากันหมานบ่ เมื่อคืนนี้เฮาคิดว่าฝนบ่แฮงพี่น้อง เพราะว่าตื่นเช้ามาเพราะว่าน้ำห้วยมา ขนาดว่าฝนบ่แฮง น้ำจักมาแต่ไสอยู่ในห้วย สงสัยฝนสิแฮงทางเหนือ ไปพี่น้อง ไปพบกันอยู่นาอีแม่สอน ผู้ฮอดนาอีแม่สอนแล้วพี่น้อง
ใหญ่สอนพวกกำลังสิแบกไม้มือ
แบกไม้ตะเคิงตะเคิง
สานกระต่าสานของพี่น้อง
เออ สานของอัน สานกระต่า
ตอกทางสานนั่นเบิด เอ้ย ว่าสิเมือเลยก็สิไปย่อเบิ่งไป
ไป ให้อันเอื้อยใจดีเพิ่นเด้ ที่อุดหนุนทางกรุงเทพ
แม่น แม่น
ดีใจอยู่
ดีใจ
มีเพิ่นอุดหนุน
เอื้อยสนับสนุน ดีใจ
อีแม่สอนเพิ่นตัดเอาไม้ในนาเพิ่นน่ะ
เออ ไม้ในนา
มื้อในคันนาเพิ่นกะ ความดู พี่น้องเอ้ย งามกว่าวะ ปลานั่นนี่บ่ได้ติ เออ ข้าวเพิ่นงามเลย บ่งามได้ เพิ่นอัดคันตันทางได้พี่น้อง ลงมาฮอดห้วยเลยพี่น้อง บ่าวคง อันนี้จักเสื้อสมๆ พี่น้องจื่ออยู่บ่ พี่น้อง FC จื่ออยู่บ่วะ เสื้อสมๆ พ่อน้องก้องพี่น้อง เหมือนคนอื่นคนไกล พ่อน้องก้องที่อยู่บ้านสาวสี บ้านสาวโพสี โอ้ โต่งเพิ่น เออ น้ำมากเนาะ
เนาะ เทิงบ่ อันมาเวกก็จะสิบ่ได้บ่ เฮ็ดเบิ่งแล้วแต่เก่าคืออะไรคุณก็เฮ็ด
พอเพิ่นย่อแล้ว ไปไป กระต่าถือไม้แม่
เอาขึ้นเลย แล้วคันย่อแล้วก็จะเอาขึ้นเลยพุ่น
อีแม่พายกระต่าดูให้ FC เบิ่ง
โอ้ยพี่น้อง ใหญ่ซ้อน ใหญ่ซ้อนที่สิไปถอกปลา พี่น้อง มันกับใหญ่ซ้อนพายพอดีพี่ทั้งพี่น้องเลย
กระต่าปลาอีแม่ซ้อนมา
ปลาพี่น้องเลย
โอ้ บ่าวคงกับพ่อน้องก้องดึงแล้วพี่น้อง
น้ำมากบ่หลายพี่น้องเอ้ย ฝนบ่แฮง
น้ำบ่หลายกะ หากกะพอดีอยู่โต่งเนาะ เพราะว่าน้ำไหล ไหลเหนือพี่น้อง คือสิแม่นมาแต่เหนือพุ่น น้ำแม่สอน น้ำมันแห้งเหนือเนาะ ฝนแห้งเหนือว่ะ
ทางว่าธรรมชาติบ้าน วางบ้านเฮาบ่มากบ้านนี้หลาย
พอเมื่อคืนมันก็บ่ได้แห้งปานใดเนาะ
มันบ่แห้งปานใด ยังมันแห้งเหนือ มันจังซั่น
ปลาหนักปลาบ่เนาะ
โอ้ อุ้ย แกะมาไว้น่ะ
โอ้ย ได้ปลาค่อใหญ่วะ
เออ แกะมาถอกโลด
ถอกใส่ๆ นี่
นี่ถอกใส่ตานี่นะ ตาใหญ่
น้ำบ่หลายเลยได้เนาะ
เออ น้ำบ่หลาย บ่แล้ว คันมันน้ำเต็มถังแห้งได้แล้ว
บ่ เออ
คันน้ำเต็มเที่ยงเขียดนี่แห้งได้แล้ว
น้ำมันลงเนาะ
ยามมันลง
ยามนี้ลงบ่แม่
มันเริ่มลงเลยปานพี่น้อง มันแดดเถิงเดือน 10 เด้
ยุ่ยไปซ้อนตุ้ม <laughs> ที่ละกา เฮ้ยวะ
อยากจะมาเอียงคือขาวเป็นคอน เป็น
ปลาตองบ่คือหลาย
คือเนาะ เออ
อุ้ย ปลาค่อพี่น้อง
เออ ปลาค่อพี่น้อง นะ เป็นย่างบ่ได้ บ่อยู่เจ้าในลานน่ะ
บ่ได้
เออ เออ เด็ก
อุ้ย กบ กบ
ขาเนี่ยมันสิเต้นไปน่ะ
เอากบ
นั่นยังอยู่ได้ มันสิเต้นไปน่ะ หักโลด
เงาเนาะ
เงาแหละ เออ
มันน้ำ
พอตั้งสติแล้ว ปะจงปึงไป พี่น้อง ไอ้กบกระถือโจง ไปหาลูกเก็บ ให้ชุมนี้เอาลง พี่น้องพี่น้อง
เออ
ปลา
โอ้ แม่สอนถือเข่งปลา
พี่น้องเอ้ย ปลา ก็สิได้หน่อยหลายๆ เจ้าสิมีแต่สิเอาบ่จักเลย
ว่านส่วนแรก
เอ้ย กะปูกะถือพี่น้อง ปลา ปูนไปเลย
ปลาค่อใหญ่
โดย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง คันย่างมาลงนั่นบ่ว่าถือ
หลายบ่
หลาย อันนี้บ่อยากปานใด
ว่าได้ฮอดกบพี่น้องเอ้ย
กบพี่น้องเอ้ย
นั่นๆ ปลาเข็งปลาค่อ
ปลาเข็งตัวใหญ่เนาะ ปลาเข็งมาแต่ขายเลย นี่ปลานิล
ปลานิลบ่
ปลานิล อันนี้ก็ปลาเข็งก็มีแต่แม่เนาะ
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาที่
ไอ้ปลายังอีกนี่
ปลากระเดิด เอ้ย
เออ
ปลากระเดิดเสือสาด โอ้ย กินเลย
ตกใจเด้
เอาลงผู้เดียวก็ได้
บาทหนึ่ง บ่มานปานใดนะ
บ่มานปานใด มันน้ำ
พอได้ป่นอยู่นะ
พอได้ป่น ใครก็อยู่เฮือน
ใครก็อยู่ซื่อๆ บ่มีแนวอยู่แนวกินได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปเจาะหยอดแหนัง ไอ้บัดนี้ได้ปลาค่อสอง ปลาเข็งสอง ปลาเข็ง
เด้พี่น้อง มาคงเอามา เอ้ย แช่น้ำไว้บ่
แช่น้ำไว้ มันจะแข็ง อาเทออกตีอะไรจังถ่าย เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ตรงนี้พี่น้องรวมกันก็ได้หลายเติบ
เจ้าอันนี้เนาะ
นี่ นี่บ่
อะไรดองก้น
กะพออันได้แล้วอัน ง่ายอยู่ได้ ปลายังอันนี้
ตลาด
แม่นติปลาหลาด ปลาหลาด โอ้ยพี่น้อง ปันงูอัน งูเหลือมเนาะ
ลายเนาะ
มันหลายสีเลย
หลายสี
หลายสีบ่
บางโตกะสีแบบนี้ บางโตกะสีอีกแบบหนึ่ง มีสีขาว สีเหลือง สีทอง
ได้ฮอดกบบ่ เมื่อคืนนั่นซื้อเลขกบ
ใส่ตรงถือกบบ่
ใส่ตรงถือกบ เสียเงินซื้อเลขกบอีกแล้ว ถืออะไรยังก็ตรงป้าพอได้กบบ่
นั่นน่ะนะ ลอยลอย
น้ำภาวาห้วยมากเนาะ หากซ้ำนี่มันก็สิได้อยู่เฮาว่าเนาะ
อันนี้มันยกไว้แล้วถามพ่อน้ำทิ้งว่าเขาจะค่อยไปนำที่เจ้ามายกอีกเทื่อสองเทื่อ
เออ
ตอนค่อยลงไว้นะ ค่อยไปนำ เขาพ่อน้ำทิ้งเนี่ยอันนั้นน่ะ
เออ
นำเขาไปจะคล้องเขาบ่ได้ลงมา หาเลาะบ้าน
ไปอันนั้นนะ เรื่องลูกสาวนะ
ไปส่งลูกสาวแล้วครับ
ส่งลูกสาวไปโรงเรียน
กลับมา
ว่าพี่น้องเขาก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ มีซ้อนเมื่อปลาแล้วบอกให้ได้ ไปปล่อยปลาเพิ่นเอา
แบกไม้มาลูกชายแล้ว
สานกระต่า เออ ไปพี่น้องสู่อีแม่สอนเมื่อแล้วบัดนี้
เออ สิได้เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ นั่งโต่งกะน้ำมะบ่หลาย คันน้ำมากหลายนั่น
เฮาก็ว่าพอได้อยู่ได้ส่ำนี้นะ
เออ ก็พอได้อยู่ดอก
เนาะ พอได้กินอยู่ได้พี่น้อง
บาทหนึ่งได้โต๊ะย่อก่อน
ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ อยู่ซื่อๆพัดบ่ได้กิน แถมเสียเงินอีก
เออ อันนี้ก็นั่ง นั่งบ่ได้กินเลยเนี่ย อย่าไปเรียกนี่ก็เห็นเนาะ
เออ เฮาก็บ่ได้มีเวียกหั้นนะ เอาละพี่น้อง เฮากะสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้
สบายดีพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า กราบสบายดี ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนพี่น้องจ้า
ลูกปลาค่อ
ฮะ
เจ้าก็เลยอีนางลูกปลาค่อเป็นเพลงอยู่
อุ้ย อะไรนี่
อันนี้เดี๋ยวนะ นะ
ป้าสุ
โอ้โห
ป้า พี่น้อง ลูกปลาค่อในหน้าอีแม่สอนนะ
โอ้โห มันตามหลังกันไปเลย
ป้า ท้องมึงเนี่ยนะ
หน่อยได้โอ้
เห็นอยู่
ป้าที่นะ ตามว่าปางเขานะ
สิไปทางใดบัดนี้นะ เขาบ่ลงหนอง ลงโต่งเนาะ
มันก็บ่ได้ มันก็กลับขึ้นลงแล้ว
บ่
แม่นพามึงโง่
มีแม่บ่จักเนาะ